สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมมาหา บ้านนะครับ ทีมงานอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่า จะหานกนะครับ ไปลง ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เลยแบบ นึกถึงนกของคุณพ่อจันทร์นะครับ ว่ามีทั้งนกอ่างมีอะไรก็เลยจะมา ขอแบ่งแกไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ลงช่องใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้องครับช่องใหม่เกี่ยวกับการแบ่งนกนะครับ เพราะว่า นี่แหละครับ เวลาผมมาอย่างเงี้ยนะครับ พี่น้องก็จะชอบถามว่า อาจารย์ได้เอานกมาด้วยไหมนะครับ เลือกให้ผมหน่อยเลือกมาหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยกลับมาเพราะว่านกเยอะนะครับวันนั้นนกของพ่อจันทร์ 6 ต่อนะครับวันนั้นนะ ไม่รู้ว่ามีคนโทรมา หาบ้างหรือว่ามาขอแบ่งบ้างหรือยังนะครับ จะเหลืออะไรยังไงเดี๋ยว ค่อยมาดูกันนะครับเอ้า ทำไมกรงมันเปลี่ยนไปพี่น้อง <laughs> นะกรง นะครับกรงเปลี่ยนไป <laughs> นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไหนแน่ล่ะเจ้าของอยู่ไหนเนาะทีนี้ อยู่บ้านไหมนี่มาหรือยังนี่ สงสัยอยู่ในบ้านอยู่ครับพี่น้องครับเอ้ากรง มหานกนะครับ ไปลงช่องอีกช่องหนึ่ง นะครับ ช่องผมเปิดนะครับ ก็เพราะ อยากจะหานกให้พี่น้องนะครับ เอ้าสวัสดีครับพ่อจัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยนกยังอยู่เหมือนเดิมเนาะผมจะมาเอาเจ้าอ่างตลอดอยู่เนี่ย
อ่างตลอดเขาเจ้ามาเอาไปเบิดแล้ว
ฮะ
เอาไปแล้วแหม
เอา
เขาเจ้า
เอายังไงผมจะเอาไปขายผมจะเอาไปแบ่งอยู่นี่
เขาเจ้ามาลอยเอาไปตั้ง3-4 ตัวหมดเลยไปเอาเก็บนกเก่าเจ้าของขึ้นมาไว้แล้วเอาไปไว้บ้านนั้นบ้านนี้ไหม
อ๋อ เหลือสักตัวไหมล่ะชุดที่ผมมาครั้งที่แล้ว
เบิดเลยเว้ย
ฮะ
เบิดไปเลยเว้ย
<laughs> หมดเลยเหรอ
เบิดบ้านเลยเอา สุดเอาหมูสุดย้ายเขาเจ้าไปบ้านเลยไปเก็บขึ้นมา1 2 3 4 ตัวนี่ เนี่ยเอามา4 ตัว
เจ้าอ่างไปแล้ว
อ่างไปแล้ว
ไปไหนล่ะเจ้าอ่างไปไหนอ่างตลอด
ยินมาตกนี่แหละว่าขอนแก่นเฮานี่แหละว่าบ้านเขาจนเขาบ่ตัวว่าเนี่ยบ่จักเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามากอะก็จะได้ก็ ให้ตัวน้องแบ่งกันไปเล่นไหม
สรุปว่าชุด
เก่า
ตรงเนี้ยไปหมดแล้ว
ไปเบิดแล้ว
เอาโห
ผู้มาจากสารคามมาสอนอยู่เทคนิคเนี่ยก็มาเอา อันไอ้นี่แล้วไอ้อันบ้านน้องแสงน้องแสง
ครับเอาไปเรียบร้อยแล้ว
เอาไปแล้วบ้านก็ไอ้คู่อ้างกับอัน
คารม
คารมแล้วก็ว่าเขาว่าอยู่ขอนแก่นว่าจั่งซี้แหม บ้านกระเทานึงกับบ้านใดบ่อยู่ทางพี้ละมาเอาไปอีก เอาสอง เอาไอ้นุ่นเมี่ยงกับอันไอ้ตุ้มแดงนี่ เบิด
หมดแล้ว
บ้านนี้หมู่หนึ่งโทรมาว่ามันโคกกระเบื้องอยู่ไส เอาโคกกระเบื้องก็พูดจงไว้พูดแล้ว เขาเจ้าว่าสิมาเอาจักเฮียนใด
วันนี้ผมก็เลยฟาวเลยพี่น้องครับ วันนี้ว่าจะเอานกไปลงช่องซะหน่อย เปิดช่องใหม่พ่อ เปิดช่องใหม่เกี่ยวกับการแบ่งนกเลยโดยตรง โอ้โห หมดเลย แสดงว่าเป็นนกชุดใหม่แล้วทีนี้
สุดไปพ่อเขาเจ้ามาเอาไปเบิดแล้วก็มาพักอยู่มื้อหนึ่งเสมอว่าไปเอานกหมู่นั้นขึ้นมาไว้ก็น่านำไปเก็บขึ้นมาละบาดนก เขาก็ไปต่ออยู่สักกุกไป เขาก็ได้ตัวนี้ก็ได้ซะเลย มื้อนั้นก็สอง
ครับ
มื้อไปเอาขึ้นมานั่น
ครับ
ตัวนี้ได้ตัวหนึ่ง ตัวนั้นได้ตัวหนึ่ง นำไล่เอาขึ้นมาเบิดเลยแล้ว
โอ้
เก็บนกไว้ต้นบ่มีนกของหาเขาเจ้ามา
แล้วนกต่อเหลือไว้สักตัวไหมนี่ ไม่เหลือเลย
บ่เหลือหรอก หัวตะมาใหม่นี่
โอ้
หัวตะมาได้สองมื้อ สองมื้อ สามมื้อนี่ล่ะ ตาย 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 บาดนี้มันเบิดแล้วนก อันหมู่นกต่อก็เอามาห้อยไว้ก็น่าซั่นดอกว่า
หมดจริงๆ เหรอพ่อเนี่ย
เบิด บ่ได้ตัว ผมงงเลยนะนี่ เบิ่งเลยเปียงนี่ตุ้มเหลียงยังบ่ ตุ้มก็บ่ได้เปลี่ยนไปใส่เกลี้ยงตับเลย มีแต่ตุ้มนกใหม่แล้วนี่ หมู่เอามาใหม่นี่
ว่าอยู่กรงมันแปลกๆ แสดงว่าพ่อเอาให้เขาทั้งกรงไปเลย
เขาทั้งกรงเลยแล้ว เขารถมาเขาก็หิ้วกรง เขาก็ได้เงินให้ผู้ละพันสองพัน เขาก็เอาไปอาลาดเนาะ จักสิวางไหน เอ้า หมู่เล่นนำกันก็ซ่าง มันสอบบ่ได้ขายแพง เล่นได้ก็เล่นได้ เขาว่าเขาเบิ่งมานำอาจารย์กฤษดา ว่าซั่นไป เขานำหาเนาะ เขาว่าอาจารย์กฤษดาคือรู้จักก็พอ โอ้ย ตะกี้เราเป็นครูสอนนั่นนี่ล่ะ ก็เล่นนกนำกันนี่ล่ะ คือเราเว้าไปนั่นล่ะ ซั่นดอกว่า
ครับ
เราว่าบ้านหลังนี้สิเอาไปไสก็เอาไปได้ เราก็ว่าซั่นแล้ว ซั่นดอกว่า
ครับ
ครับ ครับ ครับ ผมเชื่ออาจารย์กฤษดาอยู่ เพราะนะผมก็เคยถืกต้มอยู่คลิปตัวไหนในบุเขาว่า แต่อาจารย์กฤษดาเป็นจังไดผมก็เอาบ่ได้
แล้วพ่อต้มไหมนี่ พ่อได้ต้มไหม
โอ้ย บ่แล้ว อาจารย์กฤษดาว่าไปจังไดกับ เขาก็สิเชื่ออาจารย์กฤษดาตัว จังได๋เขาจังมาเนาะ
เอาทีนี้ไปเอาอะไรยังไงมาบ้างนี่พ่อ ทีนี้ โอ้ย เอาลองเล่าประวัติให้ฟังหน่อยทีนี้
ตัวนี้มันกะ แต่อยู่นำพ่อตอนท่านไปมันก็ได้นกสอง
นกมาจากที่ไหนนี่ เอาตัวนี้นกมาจากที่ไหน
นกตัวนี้ นกตัวนี้ต่อได้มาจากโคกปลาแดกนะ
อ๋อ ครับ
โคกปลาแดก
ได้กี่ตัวแล้วตอนหน้าตอนนี้เลยทั้ง
รวมเบิดนี่เขาว่าอยู่นำเขาได้หก ก็อยู่นำพ่อได้สอง เจ็ดเป็นแปด
โอ้ อ้าว ตัวนี้แปด
บัดตัวนี้นี่เขาว่าอยู่นำเขาได้สามตัว แต่ตอนอยู่นำพ่อท่านได้
ครับ
เพราะว่ามันถึงมาท่มก็จังหวะมันขนโลนขนอย่างแต่
อันนี้นกที่ไหนนี่
นกตัวนี้อยู่นี่แม่นโศกธิดาติเขาว่า
อ๋อ โศกธิดา
บ่รู้จักชื่อ เขาว่าโศกธิดา ธิดา
อ๋อ นี่ล่ะ โศกธิดาลายคอสวย
นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้มันตั้งตัวงามนี่
ตัวนี้มาจากไหนนี่
นี่ตัวนี้ต่อมาอยู่นี่ฟากพ่องนี่
โอ้ นี่ แถวๆ บ้านเรานี่
เนี่ยนกตัวนี้
ฟากพองนะครับ นกก็คือน้ำพองนะครับ ข้ามไป ขี่เรือไหม ขี่เรือข้ามไปไหมพ่อ
สี่ห้าตัวแล้ว
โอ้ ได้สี่ห้าตัวแล้ว อะไรอีกตัวนั้นน่ะ กรงเจ๊ไอ้
ตัวนี้มันนกอัน ไปเอาขึ้นมาไว้มันนกที่พ่อแอบแล้วเดี๋ยวอ้างต้น
อ๋ออ่างต้นหนึ่งคำ
หนึ่งคำบาดเดี๋ยวโค้ไปเอกก็โดนแต่ก็มีอ้างอีกอ้างต้นอ้างซับอยู่นั่นละ
อ๋อ ครับครับครับ
คือว่าจะเนี่ยละเอาขึ้นมาว่าจะมานั่นว่าจะมาออกแอบเบิ้งคือว่าผิดนกตัวนี้
แต่ว่าตอนนี้ขน
เต็มเรียบร้อย
เต็มเลยนะพี่น้องครับ
ขนอันนี้มันขนนกเก่าค่าสิดอก
อ๋อ
จดนี้มันก็คุยนี่เด้อตัวนี้
ครับ เอาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยจดครูได้อีกช่องนึงเดี๋ยวค่อยดูอีกช่องนึงช่องแบ่งนก
นี่แหละมั้ง
เอา ยังไงนี่ตัวนี้นก
นกมูกนกตัวนี้นกกันนกไม้มูนกแอบสุดมูนั่นละ
อ๋อชุดที่แล้วครับ
เก็บออกมาท่อนกันไว้
ก็คือเหลือประมาณนี้
ตัวนี้ก็ ตัวอ้างท่านขันดอกอ้างสามอ้างยัง
อ๋อที่ว่านกใหม่นะเนาะ
นกไม้น่ะมูนี่มันนกไม้ไปอยู่เธอพูดบักกันโคกกระเบี้ยงอันที่เขาว่าจะมาเอาคนอุดรก็บอกจงไว้ทาน
ครับ ครับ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  ครับอ๋อมีติดจองไว้อีกด้วยตรงนั้นด้วย
แล้วเอาไปใส่เราว่าไอ้หนึ่งว่าจะมามืออื่นนี่ละจะ โอ้ย
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์หน่อย
ก็เลยบอกว่า
เป็นไงนะ
อาจารย์กฤษดากำลังมาหาอยู่เลยครับครับนะ
เห็น ยังไง ผมลงคลิปไปเห็นว่าไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์เลย
โอ้ยจักอันใดเป็นอันใดเนาะ
<laughs> รับยังไงเอาผมลงคลิปประมาณ5
แบบ
ทุ่ม
เอ้ยตาเริ่มมาตา5 ทุ่มมันฝนตกจากมาจากปาจีนบุญไอ้หนึ่ง
<laughs>
ผมพักเบรกพ่อพอดีของอาจารย์กฤษดามาโทรมาบานตายตายเป็นอย่างน้องบ้านไผเป็นอย่างโน้นไม่อย่างผู้ใดแล้วนี่
เออ
ผมดูคลิปอาจารย์กฤษดามันอยู่ใส่แล้วอยู่ปาจีนมานะ
เออ เออ
ออกจากปาจีนเสี่ยงไล่เสี่ยงไม่
เออที่ไหนบ้างเนี่ยจำได้ไหม
พะเยาผมอาจารย์ผมติดตามอาจารย์กฤษดาเพราะถามหานกตัวอ้างตัวเอิงมูน นกน้องแสงนก ท่วมหลายแม่มยังละบาทเนี่ยว่า
รับ รับโทรศัพท์ตั้งแต่ ไหนถึงไหน
5 ทุ่มป่ะ
5 ทุ่มไปจนถึงไหน
5 ทุ่ม ฮอด6 โมงแรงทั้งสั้นเศร้าเศร้าสุมือเนี่ย
<laughs> แล้วตอนนี้ยังรับอยู่ใช่ไหมนี่
ว่าสิได้โทรไปบอกคู่ได้บาทนี่เศร้าเด้อปิดไปเด้อสนว่า
ว่า
มันบักรุ่นบ่ได้เศร้าไม่แห้งเนี่ยสน
เออ
สองอันไม่สองหูไหม
เออ
เสียงที่สามก็
เออ
ให้แม่ว่าเชียงหนึ่งของลูกลูกมาทำงานก็จะไม่ได้ทำงาน
เออ โอ้
ลูกก็ว่าโทรหาพ่อโทรหาพ่อตายตายบานสนว่า
โอ้ เออ
มันบ่แม่นหรอกคู่เฮ็ดเสร็จละบานสนว่า
โอ้สรุปแล้วก็คือหมดแล้วเนาะนกชุดนี้เนาะ
สุดนี่เบิดแล้วสุดนี่เบิดแล้ว
ครับผมเอาโอ้ว่าจะมาหานกอ่างแต่ไม่เป็นไรพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงยังมีอีก3ตัวนี้เนาะที่เด็ดๆเนาะพ่อเนาะ
สามตัวนี่ละ
3ตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในช่องแบ่งนกนะพี่น้องครับเดี๋ยวราคานั้นยังไงฝากติดตามช่องใหม่ด้วยเนาะพ่อเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้
โอ้โอ้โอ้
เอาอีกไหมรับโทรศัพท์อีกไหม
บ่ เปล่าเถอะ
<laughs> ลงอีกก็จะได้รับอีก
โอ้ตายตายตายแบบนี้
โอเค นะครับผมไว้ประมาณนี้ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ตามคลิปนะครับ
โอ้บ่ไหวบ่ไหวตอน
โอ้เดี๋ยวไปเจอกับพ่อบัตรเนาะคู่นี้ได้กันแน่ๆครับได้ตลกแน่ๆเลยติดต่อเป็นพระเอกช่องกันไหนนะเดี๋ยวนะ
ว่าจะเอาออก ถ้าเอามาประท่านตรงนั้นเดี๋ยว
<laughs>
ว่าจะเอาไปออกไส้หนีเด้
ครับอ๋อว่าจะเอาลองดู
จะเอาไปร่องคือว่าจะไปจับเอาเลยนี่นกตัวนี้
ครับครับครับ
จะเอาไป แต่ไอ้หนึ่งมันนั่นเห็นปะทบมาอีกเหรอไอ้หนึ่งว่าเซนมาเอาตัวนี้
ครับ
มืออื่นครับเนี่ยว่ามาจาก เนี่ยว่ามาว่าคนที่พุ่มมาใส่เฮ็ด
เออ โอเคโอเคเอาประมาณนี้ก่อนเอาไปก่อนนะอาจารย์เนาะครับผมคลิปแรกเอาไว้อย่าลืมไปตามติดตามช่องแบ่งนกครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ